สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับยินดีด้วยนะฮะสำหรับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะก็ถือว่าแม่นต่อเนื่องอีกแล้วนะครับเนาะอ่ะอีกสูตรหนึ่งนะฮะอีกสูตรหนึ่งไม่เข้านะก็เสียดายนะมันเป็นเจ็ดนะแต่นะครับให้ไปแปดนะทั้งสองสูตรนะครับในคลิปนี้ก็จะมาตามในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวทั้งสองสูตรนะครับแล้วก็จะมาตามในสูตรสามตัวนะครับซึ่ง ก็มีสี่อยู่เนาะมีเด่นสี่เด่นสามนะอืมนะครับแต่ก็ ไม่เข้าเนาะงวดงวดก่อนตัดเข้านะสามตัวก็เกือบเข้าแล้วบนก็ถือว่ายังยังยังมีสี่อยู่เนาะอืม นะครับอ่ะมาตามกันต่อแล้วกันนะครับเนาะก็เอาในสูตรนะครับสูตรสามตัวก่อนแล้วกันนะครับเนาะอ่ะตามต่อนะฮะเออนะในครั้งก่อนนี่เกือบเข้าสามตัวตรงๆนะครับผลก็ออกไปในเก้า สอง สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง นะครับก็ยินดีด้วยเนาะนะครับใครที่ถูกนะฮะ นี่แหละครับเนาะสูตรเข้าบ้างหลุดบ้างนะแต่สูตรเลขวิ่งนี่เนาะเออถือว่าโอเคเลยนะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนี่ สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง อ่าโอเคนะฮะเรามาหาในที่ในหลักร้อยกันก่อนเลยนะในหลักร้อยนะครับก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักร้อยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่นะครับ ห้าเหมือนกันเนาะอ่า แล้วก็หลักสิบคูณสองหลักหน่วยก็จะคูณด้วยสี่ นะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า เจ็ด ห้า สี่ สองเป็นแปดนะครับแล้วก็หนึ่ง สี่ได้สี่ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะแปดบวกกันกับสี่เป็นสิบสอง ลดแต้มไปก็จะเป็นหนึ่ง สองกับหนึ่งนะครับก็ ก็ขออีกมาแล้วกันนะครับต่อไปในที่ในหลักสิบหลักสิบนำหลักแสนคูณสองหลักสิบคูณเก้าหน่วยคูณเก้า เก้า สองเป็นสิบแปดนะครับสี่ เก้าเป็นสามสิบหก หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับ แปดบวกกันกับหกได้สิบสี่ สี่บวกกันกับเก้าเป็นสิบสาม นะฮะสูตรบอกลดแต้มก็จะเป็นในที่ในสองนะครับ นี่แหละใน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 ตำแหน่งในหลักสิบนี่แหละนะฮะครั้งก่อนหนึ่งนะก็มาหนึ่งมาศูนย์ ก็มาสามนะล่าสุดเนี่ยเด่นเด่นสอง สามแล้วกัน นะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับอ่าหลักแสน หลักพันห้ากับเก้าหลักร้อยห้า หลักสิบหกแล้วก็หลักหน่วยเป็นห้า เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด สาม ห้าเป็นสิบห้า สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด เจ็ด ห้า สี่คูณหก สี่ หกนี้ก็จะได้นะครับในที่สี่ หกเป็นยี่สิบสี่ หนึ่ง ห้าได้ห้านะครับห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับหนึ่งบวกกับห้าเป็นหก หกบวกกับเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกกันกับสี่ก็จะได้เจ็ด ได้แล้วนะครับล่าสุดสูตรสามตัวนะฮะสูตรสามตัวนะครับก็จะจับได้นี่ก็จะเป็นที่ในสอง สอง สาม เจ็ด สอง สอง เจ็ด นะครับแล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ดแล้วก็หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับ นี่แค่นี้เลยนะอย่าลืมนำไปตัดสองตัวแล้วกันนะครับเนาะอ่ะสอง สาม สอง เจ็ดนะ เนาะ สี่เออนะมาคำนวณได้ย้อนหลังนะฮะแต่ไม่บอกของในงวดนี้เนาะเออนี่มีมีสี่หนึ่งด้วยเนาะบอกของชุดเดิมนะครับอ่ะนี่แหละนะครับลองลองติดสามตัวไว้แล้วกันนะครับเนาะต่อไปเป็นสูตรเลขวิ่งทั้งสองสูตรนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะอ่ะเอาในสูตรที่เข้ากันก่อนเลยนะครับผลที่ออกนี้ก็จะเป็นนะครับไปที่ในเก้า เก้า สอง สาม เจ็ด สี่ หนึ่งนะนะ ก็ถือว่าตั้งแต่ลงงวดแรกนี่ก็ถือว่ามันมันมันเข้าบนเลยนะนะครับเนาะนี่ งวดแรกไปหลักสิบมาหลักสิบแล้วก็ไปในที่ในหลักหน่วย อ่านี่แหละมาดูกันวันที่ยี่สิบนะฮะวันศุกร์นะวันศุกร์จะเข้าไหมนะครับเราซึ่งสูตรอ่าวิธีการคำนวณของสูตร ก็เอาผลในงวดที่แล้วนะครับเนาะอ่ะออกไปเนาะก็จะเป็นนะครับในที่ในเก้า สอง สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า สอง สาม เจ็ด สี่ หนึ่งนะครับหาในนะครับสูตรนี้ก็คือจะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่หก หลักหมื่นคูณด้วยเจ็ด หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่แปด เก้า หกนะฮะเก้าคูณเก้า หกนี่ก็จะเป็นห้าสิบสี่ นะครับสอง เจ็ด เป็นสิบสี่ หนึ่ง แปดได้แปด สี่บวกกับสี่ นะครับก็จะเป็นในที่ในแปด แปดบวกกับแปดเป็นสิบหก และแล้วนะฮะสูตรเลขวิ่งทีเดียวนะครับในสูตรนี้จะเข้าอีกไหมเนี่ยล่าสุดให้ไปในที่ ในเลขหก นะครับ อ่ะจะออกไหมนะครับส่วนในอีกสูตรหนึ่งนะฮะอ่าสูตรหนึ่งในงวดที่แล้วหลุดนะครับ ก็ผลออกไปนี้ก็จะเป็นในที่ในสาม เจ็ด สี่ หนึ่งนะก็ถือว่ามันใกล้เคียงนะเออนะให้แปดไปออกมาเป็นในที่ในเจ็ดนะครับก็งวดที่แล้วลงลงงวดแรกนะ อ่าลงงวดแรกปุ๊บหลุดปั๊บอ่ะงวดที่สองนะครับสำหรับในวันที่ยี่สิบ สูตรนะฮะสูตรนี้อ่าอ่าเอาผลในงวดที่แล้ว นะครับก็จะเป็นในที่เก้า สอง สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง อ่ะสูตรก็คือนะครับเราจะนำในหลักแสนเนี่ยจะนะครับคูณด้วยเลขคงที่ห้า แล้วก็เก้า แล้วก็ในหลักสิบนะคูณด้วยเลขคงที่สอง ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด สี่ สี่ สองเป็นแปดนะครับ จะบวกกันนะครับห้าบวกกันกับหนึ่งเป็นหก หกบวกกับแปดเป็นสิบสี่ นะ อ่ะก็ได้สี่นะครับสลับในสูตรนี้ เออนะ มีแต่สี่กับแปด สี่กับแปดเลยนะสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะก็ทั้งนะครับสองสูตรนะครับ หกกับสี่ส่วนนะครับในสูตรสามตัวก็ เนี่ย ไม่มีชนกันสักตัวเลยนะครับเนาะอืมนะครับแต่ที่แน่ๆผมว่าอ่ะ เลขวิ่งเนี่ยไม่หกก็เจ็ดนะครับที่มันใกล้เคียงกัน หรือสามกับสี่นะครับ หก เจ็ดหรือสามกับสี่นะครับสามกับสี่อ่ะ อาจจะซื้อชุดของในงวดที่แล้วก็ได้นะเหมือนในงวดนี้มันไปออกงวดก่อนเนี่ยซื้อชุดนี้นะครับสามกับสี่ ลองจับไปนะครับนำไปสลับกันดูแล้วกัน นะครับก็ไม่แน่นะอาจจะย้อนนะครับย้อนย้อนสูตรกลับมาออกในงวดนี้ก็ได้นะครับอ่ะใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปนะอยากได้สูตรสามตัวตรงๆแบบนี้สูตรใหม่ไหมนะครับอ่ะใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาบอกเลยกันนะหรือเอาสูตรสองตัวล่างนะวิ่งบนวิ่งล่างนะครับหรือเลขดับหวยลาวอ่ะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ